สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านเหินฟ้าอินดี้ค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำเมนูอาหารรับประทานเช่นเคยค่ะ เมนูที่จะพาทุกคนมาทำนะคะ เป็นเมนู แกงคั่วหมูใส่หัวปลีจ้า เดี๋ยวตามนะคะ มาชมวัตถุดิบพร้อมกันค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง วัตถุดิบนะคะ แกงคั่วหมูใส่หัวปลีของเรานะจ๊ะ มีหมูสามชั้นนะคะ ล้างทำความสะอาดพักไว้แล้วจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็มีหัวปลีนะคะ ใช้หัวปลีสองหัวจ้ะนะคะ ล้างพักไว้เช่นกันจ้ะนะจ๊ะ แล้วก็มีผักชะอม แล้วก็มีใบชะพูจ้ะ แล้วก็มีกะทินะคะ วันนี้ใช้เป็นกะทิขวดนะคะ ค่ะนะคะ แล้วก็มีพริกแกงนะคะ อ่าน้ำปลานะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ อันนี้ผงปรุงรสค่ะนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมีประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหั่นหมูแล้วก็หั่นหัวปลีนะคะ หั่นวัตถุดิบตัวอื่นก่อนจ้า เดี๋ยวเราก็จะมาเด็ดชะอมก่อนจ้า จากนั้นก็มาเด็ดใบชะพูต่อเลยจ้า เดี๋ยวเรามาหั่นหมูต่อจ้า จากนั้นนะจ๊ะเตรียมน้ำสะอาดนะคะ เอาไปแช่หัวปลีไม่ให้ดำจ้า จากนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาหั่นมะนาวนะจ๊ะ ใส่น้ำส้มสายชูลงไปจ้า เดี๋ยวเราก็จะ อ่าเตรียมไว้นะคะ แช่หัวปลีไม่ให้มันดำจ้ะนะจ๊ะ จากนั้นนะจ๊ะเดี๋ยวเตรียมมาหั่นหัวปลีกันเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะใส่หัวปลีลงไปแช่น้ำไว้เลยจ้า ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบแกงคั่วหมูใส่หัวปลีของเรานะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเราไปแกงพร้อมกันจ้า ก่อนอื่นนะจ๊ะนำนะคะพริกแกงลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะกะทินิดหน่อยจ้า เติมนะจ๊ะหมูลงไปเลยจ้า เติมนะจ๊ะกะทิลงไปเพิ่มนิดหน่อยจ้า ใส่นะคะกะทิลงไปหมดเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะ เติมนะจ๊ะหัวปลีลงไปเลยจ้า ปิดฝาไว้ก่อนจ้า เดี๋ยวรอนะคะให้เดือดนะจ๊ะเดี๋ยวเราค่อยมาปรุงค่ะ แกงคั่วหมูใส่หัวปลีของเรานะคะเดือดแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาปรุงเลยค่ะ เติมนะจ๊ะผงปรุงรสลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะจ๊ะน้ำปลาจ้า น้ำตาลทรายขาวจ้าใส่ลงไปเลยจ้า จากนั้นนะจ๊ะใส่ใบชะพูลงไปเลยจ้า ตามด้วยนะคะ ผักชะอมจ้าใส่ลงไปเลยจ้า เรียบร้อยจ้าตักเสิร์ฟอร่อยอร่อยทานด้วยกันค่ะแกงคั่วหมูใส่หัวปลีค่ะ ตักเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วจ้า แกงคั่วหมูใส่หัวปลีอร่อยๆจ้า วันนี้ก็ได้พาทุกคนมาทำเมนู แกงคั่วหมูใส่หัวปลีอร่อยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปรับประทานแกงคั่วหมูใส่หัวปลีอร่อยๆก่อนจ้า แต่ว่าก่อนจะจากกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับบ้านเหินฟ้าอินดี้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุก love ทุกไลค์ที่เข้ามารับชมค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ โชคดีมีความสุขกันทุกคนค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังๆ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ